ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การดาวน์โหลดแบบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินในการยื่นบัญชีต่อคณะกรรมการป.ป.ช. นะครับ ลำดับที่1นะครับทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Google Chrome หรืออื่นๆนะครับ ในที่นี้ผมขอใช้ IE เป็นตัวอย่างนะครับ ครับผมพอเราเข้าเว็บเบราว์เซอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราไปที่แถบ URL นะครับ ลบข้อมูลที่มีอยู่ออกไปนะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า www.nacc.go.th นะครับ กด Enter ทีหนึ่งครับผมครับต่อมานะครับเว็บเบราว์เซอร์จะเข้ามาหน้าโฮมเพจของเว็บไซต์สำนักงานป.ป.ช. ครับ เราเลื่อนเมาส์ไปที่เมนูตรวจสอบทรัพย์สินครับผม เลือกเมนูย่อยแบบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะครับ รอสักครู่ครับผมครับในกรณีการดาวน์โหลดแบบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะครับ จะมีอยู่2 format นะครับ หรือ 2 รูปแบบนั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นรูปแบบที่ 1 ไปก่อนนะครับ ที่จะขอยกตัวอย่างก็คือไฟล์ PDF นะครับ เป็นรูปแบบที่ 1 นะครับ ให้เราเลือกแบบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินวงเล็บ PDF นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ครับผม เราก็จะได้แบบแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินที่เป็นไฟล์ PDF มานะครับ ถ้าได้ไฟล์นี้มาเรียบร้อยแล้วเราสามารถปริ้นออกมานะครับ แล้วทำการกรอกข้อมูลด้วยมือก็คือเขียนด้วยปากกานะครับ และรวบรวมเอกสารประกอบยื่นบัญชีต่อคณะกรรมการป.ป.ช. ได้เลยครับผม ครับผมส่วนลำดับถัดมานะครับ ผมขอปิดหน้าต่างนี้ก่อนนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นรูปแบบที่ 2 ต่อเลยนะครับ เป็นรูปแบบของไฟล์ Word นะครับ ให้เราเลือกแบบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน วงเล็บ Microsoft Office Word 97 นะครับ ถึง 2003 วงเล็บห้ามเปลี่ยนแปลงแก้ไขรูปแบบของแบบบัญชีไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ครับผมคลิกเข้าไปเลยครับเหมือนเดิม ให้เราเลือก Save As นะครับ เลือกที่วางที่เราต้องการได้เลยในที่นี้ผมขอวางบนเดสก์ท็อปของผมเลยนะครับ เซฟเรียบร้อย ย่อเบราว์เซอร์ลงมา แล้วก็เปิดไฟล์ Word ที่เราโหลดมานะครับ เราก็จะได้ไฟล์ Word แบบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะครับ ที่เป็นไฟล์ Word นี่ครับผม เราสามารถกรอกรายละเอียดของเราได้เลยนายอะไรครับผมไปเลยนะครับ พอท่านกรอกรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถรวบรวมเอกสารประกอบการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินต่อคณะกรรมการป.ป.ช. ต่อไปได้เลยครับผม ในหัวข้อนี้เป็นหัวข้อของการดาวน์โหลดแบบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ